ปัญหาสุขภาพ สี่ อย่างเลย ทั้งคนที่อ้วน คนที่มีน้ำตาลสูงเบาหวาน คนที่มีไขมัน ไขมันทั้งไขมันพอกตับ แล้วก็ไขมันในเลือดด้วย เกือบทุกท่านเลยนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเดียว อย่างน้อยก็ต้องมาเป็นแพ็คคู่อะอย่างเช่น บางคนมีน้ำตาลก็จะมีไขมันพอกตับคู่มาด้วย บางคนไขมันในเลือด และอะไรครับ ก็มาแพ็คคู่กับเรื่องความดันเลย แล้วก็จะมีบางท่าน อันนี้เหมือนผมสมัยก่อนเลย มาเป็นแพ็กเกจเลยคุณรู้ไหมสี่อย่างเลย สิบปีก่อนเนี่ยผมครบอันนี้เลย ใครไม่เชื่อก็เป็นมาแล้วครับ เออ แล้วก็หายแล้วด้วยนะงั้นผมตั้งใจที่จะพาทุกท่านมาดูแผนผังความจริง ของสิ่งที่ผมเรียกว่ากลไกต่อเนื่อง ว่าทำไมโรคเหล่านี้เนี่ยมันถึงชอบมารวมตัวกันในร่างกายของเรา โดยที่ไม่ได้นัดหมายเลย ไม่มีใครนัดมันเลยนะ แต่มันก็ มารวมตัวเหมือนแบบมาทั้งหมู่บ้านเลยอะแล้วก็มาดูกันว่าต้นตอที่แท้จริงเลย มันเริ่มจากจุดไหนกันแน่ เพื่อให้เรานะครับจะได้อะไรครับ อืมจัดการมันเลย จัดการให้ถูกจุด แล้วเราก็มาหยุดวงจร วงจรที่อาจจะต้องทำให้คุณกินยาไปตลอดชีวิตอะเรามาหยุดวงจรนั้นกัน ทำได้นะครับ ทำได้ ผมทำเองมาแล้ว แล้วก็ช่วยหลายคนมาแล้วด้วย เห็นไหมครับว่าปัญหาของแต่ละท่านเนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างประหลาดมากเลย หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าทำไม ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องทานยาแยกเป็นเม็ดๆ เคยสงสัยไหม เพราะอะไรครับ เพราะเราอ่ะมักจะมองเห็นและก็แก้มันแค่ที่ปลายทางไงครับ เพราะเรามองเป็นส่วนๆ แล้วเราก็แก้กันที่ปลายทาง อย่างเช่น พอไขมันในเลือดสูงแล้วก็เชิญรับประทานยาคุมไขมันไป พอความดันสูงก็รับยาความดันไป น้ำตาลสูงอ่ะรับยาคุมน้ำตาลไป ก็จะเป็นแบบนี้ก็เหมือนดูปกติใช่ไหมฮะ ดูปกตินะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรามองที่แบบแยกเป็นเรื่องๆแบบนี้ ถ้าคุณสังเกตดีๆ ทุกอย่างคือปลายทางหมดเลย แยกออกเป็นแฉกออกไป คนละที่ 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 และเวลาเราแก้ที่ปลายเหตุที่มันแยกเป็นแฉกๆคนละที่เนี่ย มันถึงไม่สามารถจบปัญหามาได้ไง มันเป็นปัญหาที่คุณจะต้องแก้ไปเรื่อยๆ ลองสังเกตสิ คุณก็ยังแก้มันอยู่ แล้วก็แก้ไม่หายสักทีอ่ะ เพราะอะไร เราเหมือนไปอยู่ที่ปลายน้ำเราก็พยายามจะแบบหยุดน้ำอ่ะ มันหยุดไม่ได้ มันหยุดไม่ได้ ทั้งสี่สายห้าสายเลยที่คุณมีเนี่ย ถ้าคุณจะหยุดอ่ะ คุณต้องไปหยุดที่ต้นน้ำครับ ที่ต้นน้ำ เพราะงั้นถ้าวันนี้เราเข้าใจกลไกต่อเนื่องที่มันเกิดขึ้นจากต้นน้ำเนี่ยนะครับ หรือจุดกำเนิดของโรคมาเนี่ยที่มันมาจากที่เดียวกันนะครับ นี่แหละครับคือโอกาสที่แท้จริงเลย ที่อะไรครับจะจบปัญหาโรคเรื้อรังต่างๆเหล่านั้น จบนะครับ เพราะว่าผมก็ว่าจบนะครับ จบคืออะไรไม่มีอีกแล้วครับ ไม่ใช่แค่ไม่ต้องกินยานะ ไม่มีโรคเหล่านี้อยู่ในตัวอีกแล้วเลย ถ้าคุณจัดการที่ต้นกำเนิดนี้ ฟังดูเหมือนเรื่องมหัศจรรย์ไม่ครับ เป็นเรื่องธรรมดามาก ถ้าคุณรู้ถูกที่ถูกจุดแก้ที่ถูกที่ งั้นดูที่ต้นตอกันเลย อย่างแรกนะครับ เราต้องมาเข้าใจก่อนเลยว่าต้นน้ำคืออะไร ต้นน้ำที่ทำให้โรคต่างๆเหล่านั้นน่ะมันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นกลไกที่พากันไปอ่ะ ต้นตอมันคือ ตับครับ มันคือตับจุดกำเนิดเลย ทุกอย่างเริ่มที่นี่ เพราะอะไรครับ ตับเนี่ยเป็นโรงงานที่จัดการสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำตาล ไขมัน คอเลสเตอรอล แม้แต่ฮอร์โมนด้วยนะครับ โดยเราจะเรียกเขาว่าเป็นโรงงานแม่ก็ได้ เหมือนผู้จัดการใหญ่คอยบริหารจัดการทุกอย่างระบบต่างๆในร่างกาย แล้วเมื่อวันหนึ่งเนี่ยเขามีพิษสะสม โดยการที่คุณใช้ชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่ แล้วก็มีสารพิษเนี่ยมากล้นระบบออกมาจากตับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิษจากอะไรครับ อาหารที่คุณทาน พวกอาหารขยะต่างๆ อาหารแปรรูป จังฟู้ด หรืออันต่อไปก็คืออาจจะทานยาเคมีมากมาย ยาพวกน้ำตาล ความดันอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้แต่พาราอย่างเงี้ย กินเยอะๆๆ ตับมีปัญหา เพราะพิษจากยา หรือบางคนดื่มแอลกอฮอล์มาก จนพิษจากแอลกอฮอล์เนี่ยมันทำร้ายให้ตับมีปัญหา หรืออันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้ บางคนมีภาวะเครียดเรื้อรัง การที่เราเครียดเรื้อรังเนี่ยมันลงตับนะครับ แล้วก็จากการที่เราใช้งานหนักมาเราไม่เคยดูแลเลย สี่สิบ ห้าสิบ ปี หกสิบ ปีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช้อย่างเดียวเต็มที่เลย ทั้งกินทั้งดื่มทั้งเครียดทั้งยาอีกกำหนึ่ง <laughs> คุณลองคิดดูตับคุณจะเป็นไง แล้วเสร็จพอเขามีปัญหาแล้ว เขาก็จะจัดการน้ำตาลไม่ได้ครับ เมื่อโรงงานแม่ของเราเนี่ยเริ่มล้างานแรกที่เขาจะทิ้งเลย หรือทำงานได้ไม่ดีนะครับ ก็คือเรื่องน้ำตาล เขาจะจัดการน้ำตาลที่เรากินเข้าไปเนี่ยไม่ค่อยได้ แม้แต่ตับอ่อนเนี่ยนะครับ ตับอ่อนจัดการเรื่องส่งอินซูลินถูกไหม เขาก็ไม่สามารถตอบสนองกับอินซูลินได้ เพราะว่าตับอ่อนกับตับใหญ่เนี่ยทำงานร่วมกัน นี่เป็นเหตุผลเลยนะครับว่าทำไมน้ำตาลหลายคนจัดการไม่ได้ เพราะตับเป็นพิษมีปัญหา เพราะฉะนั้นพอเริ่มจัดการไม่ได้เนี่ยน้ำตาลในเลือดก็จะเริ่มสูงขึ้นพุ่งขึ้นเป็นอันดับแรกเลย หลายคนก็จะเริ่มมีอาการเป็นน้ำตาลสะสมสูง เริ่มเข้าใกล้หกหรือหกกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ภาวะน้ำตาลก้าวแรกมาแล้วนะ พอทะลุ เจ็ดแปด ก็เริ่มเยอะแล้ว ถ้าเกินกว่านี้ก็ซีเรียสเลยนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วที่ผมบอกว่ากลไกต่อเนื่องอ่ะ หน้าตาเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ครับ พอน้ำตาลนี่แบบจัดการไม่ได้แล้วนะ ตับเริ่มอ่อนแอนะ คุณกินน้ำตาลเข้าไป ยิ่งโดยเฉพาะพวกฟรุกโตสทั้งหลายนะที่เวลาคุณไปกินเครื่องดื่มแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเป็นใสๆอ่ะโอ้โหนี่ตัวดีเลยเขาก็พอจัดการไม่ได้ไอ้น้ำตาลพวกนี้ก็จะทำให้เกิดอะไรรู้ไหมครับเกิดสิ่งที่เรียกว่าไขมันพอกตับครับคุณเริ่มเห็นภาพไหมตับพังตับไม่ดีน้ำตาลจัดการไม่ได้จัดการน้ำตาลไม่ได้ตับก็เริ่มถูกไขมันพอกแล้วไงครับมันก็จะทำให้ตับเนี่ยอักเสบมันก็จะเริ่มอักเสบจากน้อยไปกลางไปมากไปเรื่อยๆตามปริมาณที่น้ำตาลจัดการไม่ได้เวลาเป็นโรคพวกนี้มันถึงแบบมันไปเรื่อยๆไงเพราะว่ามันพันกันคุณเห็นไหมแล้วไงต่อครับพอไขมันพอกตับได้ที่แล้วนะมันก็จะไปอย่างนี้ต่อครับก็คือไขมันในเลือดครับพอตับอ่อนแรงไขมันมันพอกเนี่ยมันทำให้ตับทำงานได้ไม่เต็มที่ละเขาจะเสียหน้าที่หลักอีกอันหนึ่งก็คือการคัดแยกไขมันหรือคอเลสเตอรอลนั่นเองทีนี้พอจัดการไม่ได้แล้วเป็นไงครับเขาก็ไม่สามารถเอากลับไปรีไซเคิลได้เพราะตับทำงานได้ไม่เต็มที่มันก็เลยเป็นไงครับเกิดสิ่งที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลถูกไม่ได้จัดการเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเต็มไปหมดแล้วก็ไปฝังอยู่ตามผนังหลอดเลือดของคุณแล้วก็ทำให้คุณภาพของเลือดหรือสภาวะเลือดของคุณน่ะมันหนืดด้วยมันก็เลยกลายเป็นท่อเลือดหรือเส้นเลือดที่มันตีบลงไงครับที่เขาบอกว่าเส้นเลือดตีบเส้นเลือดตันเนี่ยก็มาจากสิ่งนี้โดยที่ตับเนี่ยเป็นต้นเหตุงั้นเป็นไงต่อครับคุณน่าจะเดาได้ละอันต่อไปมันเหมือนแบบมันเป็นอัตโนมัติเลยต่อไปก็คือความดันครับความดันและนี่ก็คือจุดสุดท้ายที่มันจะเกิดครบองค์นะครับเมื่อไขมันในเลือดเนี่ยมันท่วมเส้นเลือดมันมีมากเกินไปนะเลือดก็จะหนืดเหมือนน้ำเชื่อมเลยอ่ะเหนียวมากนะครับเพราะว่าอะไรน้ำตาลก็สูงคอเลสเตอรอลก็เยอะมันก็เกิดอะไรครับหัวใจเนี่ยก็ต้องบีบบีบบีบเลือดที่มันเหมือนน้ำเชื่อมให้มันดันออกไปไม่งั้นมันไปไม่ถึงนึกออกไหมมันไปมันไปทั่วร่างไม่ได้หัวใจก็เลยต้องออกแรงดันอย่างสูง เหมือนปั๊ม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 เงี้ยเพื่อดันเลยครับเลือดข้นๆที่จะต้องผ่านรูที่แคบอีกที่คอเลสเตอรอลเข้าไปฝังอยู่ในเส้นเลือดผลก็คือตัวเลขความดันของคุณก็ shoot skyrocket ขึ้นฟ้าไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบแย่หน่อยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบถ้าคุณไปไกลขนาดนั้นต้องกินยาก่อนนะคุมไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาจัดการที่ต้นตอของมันพอเห็นภาพใช่ไหมครับสุดท้ายมันคืออะไรรู้ไหมครับมันคือวงจร อุบาทครับ ทำไมเราถึงเรียกว่าวงจรอุบาทเพราะว่ามันเป็นกลไกต่อเนื่องที่วนแต่ สิ่งที่ไม่ work อะครับ ไม่ดีอะใช้การไม่ได้แล้วก็หมุนทับไปทับมาน้ำตาลไปทำให้ไขมันพอกตับเสร็จไปทำให้ไขมันในเลือดเยอะมีปัญหาความดันสูงอีกหัวใจก็ต้องทำงานเยอะเสี่ยงหัวใจล้มเหลวเสี่ยงสโตรกน้ำตาลขึ้นเสี่ยงเป็นเบาหวานไขมันพอกตับเสี่ยงเป็นตับแข็งมะเร็งตับอะไรอย่างเงี้ยคุณเห็นไหมวงจรมันแบบอุบาทอะไม่ได้อยากให้กลัวไม่ได้พูดให้กลัวแต่พูดด้วยความจริงจริงๆปลายทางมันมันมีความจริงบางอย่างรออยู่งั้นทางออกคืออะไรจากประสบการณ์สิบปีของผมนะครับในสายธรรมชาติรักษาหรือ natural healing ผมบอกได้เลยนะครับทางเดียวที่จะตัดวงจรอุบาทนี้กลไกต่อเนื่องนี้ให้มันหยุดทำงานนะครับเราต้องแก้เราต้องไปดูแลมันที่ต้นตออย่างเดียวครับ อย่างเดียวไม่มีทางอื่น กินยาไปเรื่อยๆคุณกินกี่สิบปีก็ไม่หายรับประกันได้ใครกินยาความดันหรือกินยาเบาหวานหรือคอเลสเตอรอลแล้วคุณหายอ่ะคุณมาบอกผมหน่อยผมยังไม่เคยเจอสักคนดังนั้นสิ่งที่ผมจะบอกต่อก็คือจัดการที่ต้นตอก็คือสถานีแม่สถานีใหญ่ก็คือตับของเราครับเพราะอะไรครับเมื่อไรที่ตับเราเนี่ยกลับมาแข็งแรงไร้สารพิษหรือสารพิษต่ำคุณรู้ไหมเขาอะจะสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้อย่างดีเลยมันจะเหมือนแบบเมทริกอะคุณดึงกลับหมดเลยปุ๊บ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  น้ำตาลที่ไม่เคยจัดการได้ก็จัดการได้ น้ำตาลคุณก็ไม่ล้นอยู่ในระบบไขมันที่มันพอกตับก็จะค่อยๆแบบหายไปไขมันในเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มจัดการได้เพราะอะไรคอเลสเตอรอลเขาจัดการในที่ตับอยู่แล้วแล้วเมื่อไขมันในเลือดมันถูกจัดการถูกชะล้างไปอย่างดีก็ไม่มีเลือดหนืดไม่มีท่อเลือดตีบที่จะต้องให้หัวใจปั๊มให้มันรุนแรงให้เกิดความดันคุณเห็นภาพไหมที่ผมโยงใยอันนี้กลไกต่อเนื่องที่ถูกถอนกลับย้อนกลับจากอะไรครับจากการที่เราจัดการดูแลตับให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วคนก็ถามก็จะมีคนถามว่าโหโค้ชต้นคะมันมาไกลขนาดนี้แล้วเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วก็กระหน่ำทั้งยาทั้งอาหารแย่ๆบางคนกินแอลกอฮอล์เยอะแยะอีกเนี่ยมันจะฟื้นฟูได้เหรอคะมันยังมีหวังเหรอคะผมจะบอกความลับสวรรค์ให้ถ้าใครยังไม่เคยได้ยินตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์ที่สุดในร่างกายครับเขาสามารถรีเซ็ตตัวเองได้ภายในเก้าสิบวันแต่มีข้อแม้นะไม่ใช่คุณอยู่เฉยๆนะแล้วมันจะรีเซ็ตตัวเองได้อดอาหารก็ไม่ได้นะไม่ได้ช่วยคือถ้าเราหยุดเติมสารพิษให้เขาได้หายใจแล้วก็ ใส่โปรแกรม ใส่ระบบฟื้นฟูสุขภาพแบบธรรมชาติอะที่ถูกต้องเข้าไป คุณจะมีโอกาสที่จะฟื้นฟูตับให้กลับมาสดใสแข็งแรง และก็ได้ทำหน้าที่อย่างที่มันควรจะทำอะภายใน เก้าสิบ วันครับ นี่คือตัวเลขที่ผมไปศึกษาค้นหามาอย่างดีเรียบร้อย ซึ่งมีบทวิจัยรองรับ เมื่อเราทำถึง เก้าสิบ วันเนี่ย เซลล์ตับเนี่ยมันจะ rejuvenate มันจะสร้างใหม่ กลายเป็นตับที่แบบสดใสแข็งแรงกลับขึ้นมาได้ แล้ววันนั้นแหละจุดกำเนิดวงจรอุบาทต่างๆ ก็จะหายไปนะ และนี่คือเหตุผลที่ผมตั้งใจทำโปรแกรม Liver Reset ninety Days เพื่อพาเพื่อนๆและพี่ๆ ไปแก้ปัญหาที่ต้นตอ ให้มันจบปัญหาลดพุงเท่าไหร่ก็ไม่ลง หรือโรคเรื้อรังให้มันหายขาดสักที ให้กลับมามีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนด้วยวิถีธรรมชาติครับ ใครที่อยากรู้รายละเอียดว่าโปรแกรม Liver Reset จะฟื้นฟูโรงงานแม่นี้ได้อย่างไร พิมพ์คำว่า Reset ลงมาในคอมเมนต์ เดี๋ยวผมส่งรายละเอียดให้ครับ สวัสดีครับ